วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ฟังดูเหมือนจะ basic มาก ๆ เลยนะคะ แต่เอาเข้าจริงกลับลึกแล้วก็ซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เรื่อง ground นี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ พอพูดคำนี้ปุ๊บ ภาพในหัวคนส่วนใหญ่ก็คือ สายดินสีเขียวๆ หรือไม่ก็แค่จุดอ้างอิง0โวลต์ในวงจร แต่จริง ๆ มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะมากครับ
มาก ๆ เลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมต้องมี ground หลายประเภท แล้วแต่ละอย่างมันต่างกันยังไง ซึ่งคู่ที่น่าสนใจที่สุดที่ต้องหยิบมาคุยกันก่อนเลย คือคู่ที่เหมือนเป็นขั้วตรงข้ามกันเลยนะคะ ground สำหรับภาคกำลัง กับ ground สำหรับภาคสัญญาณ เขาบอกว่า 2 ตัวนี้ห้ามเอามายุ่งกันเด็ดขาดเลย
ถูกต้องครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลย ถ้าเข้าใจความแตกต่างของ 2 ตัวนี้ได้ ก็จะเข้าใจหัวใจของการออกแบบวงจรที่ดีไปกว่าครึ่งแล้วครับ
งั้นมาเริ่มที่ตัวแรกเลยค่ะ power ground หรือ ground ภาคกำลัง หน้าที่จริง ๆ ของมันคืออะไรคะ
มันคือทางหลวงสำหรับให้กระแสไฟฟ้าไหลกลับครับ นึกภาพวงจรที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆ อย่างภาคจ่ายไฟ หรือวงจรขับมอเตอร์ที่กินกระแสสูงๆ คือกระแสไฟฟ้าปริมาณมหาศาลที่ไหลออกไปทำงานเนี่ย สุดท้ายมันต้องมีทางไหลกลับมาให้ครบวงจร ซึ่ง power ground ก็คือถนนเส้นหลักที่รองรับการจราจรที่หนาแน่นมากๆ ของกระแสไฟฟ้านั่นเอง
อ๋อ พอใช้คำว่าทางหลวงที่มีการจราจรหนาแน่น ภาพมันชัดขึ้นมาเลยค่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่พื้นที่ที่สงบสุขแน่ ๆ มันคงจะวุ่นวายพอสมควรเลยสิคะ
วุ่นวายมากครับ และนั่นคือหัวใจของปัญหาเลย พอมีกระแสไหลผ่านเยอะๆ ต่อให้เป็นแค่สายไฟหรือลายทองแดง มันก็มีความต้านทานอยู่เล็กน้อย ผลก็คือมันจะเกิดแรงดันตกคร่อม หรือ voltage drop ขึ้นมาทำให้จุดที่เราคาดหวังว่าจะเป็น0โวลต์นิ่ง
อ๋อ มันก็เลยไม่ใช่ศูนย์จริง
ๆ ใช่ครับ มันไม่ใช่ศูนย์จริง ๆ แต่มันอาจจะมีแรงดันกระเพื่อมขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาตามกระแสที่ไหลผ่านครับ
ๆ เข้าใจแล้วค่ะ นั้นถ้าจะให้เปรียบเทียบแบบให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะคะ power ground เนี่ยก็คงไม่ใช่พื้นดินเรียบๆ แล้วสิ แต่มันเหมือนกับแบบว่า ท่อน้ำทิ้งขนาดใหญ่ของโรงงานเลยหรือเปล่าคะ ที่น้ำไหลเชี่ยวตลอดเวลา แล้วก็มีสิ่งสกปรกปนมาด้วย
โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพเป๊ะเลยครับ ใช่เลย แล้วไอ้สิ่งสกปรกที่ว่านี่แหละครับ คือ noise ที่เราเรียกกัน
แล้วถ้าท่อน้ำทิ้งมันรั่ว
นั่นแหละครับ ไอ้ noise เนี่ยแหละที่จะรั่วไหลออกไปปนเปื้อนส่วนอื่น ๆ ของระบบ นี่คือเหตุผลที่เราต้องการมันไว้อย่างดีที่สุด
โอเคค่ะ ชัดเจนเรื่องฝั่งสกปรกแล้ว งั้นถ้าเราข้ามมาดูอีกฝั่งที่ต้องการความสะอาดบริสุทธิ์ล่ะคะ Signal Ground ตัวนี้ต้องการอะไรที่ตรงกันข้ามเลยใช่ไหม
ตรงกันข้ามแบบสุดขั้วเลยครับ ถ้า power ground คือท่อน้ำทิ้ง signal ground ก็คือ ผิวน้ำในทะเลสาบที่นิ่งสนิท มันคือจุดอ้างอิงที่ต้องนิ่งและเสถียรที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะมันถูกใช้เป็นฐานในการวัดสัญญาณไฟฟ้าที่ละเอียดอ่อนมาก
อย่างเช่นพวกสัญญาณจากไมโครโฟน หรือวงจร ADC ที่ต้องวัดค่าแรงดันแบบเป๊ะ
ใช่ครับ สัญญาณพวกนี้มีขนาดเล็กมาก บางทีต่างกันแค่หลักมิลลิโวลต์เท่านั้นเอง ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าผิวน้ำที่ควรจะนิ่งของเรา มันเกิดมีคลื่นกระเพื่อมอยู่ตลอดเวลาล่ะ
ๆ แค่มี noise ไม่กี่มิลลิโวลต์ก็แย่แล้ว
ใช่ครับ ค่าที่เราวัดได้ทั้งหมดจะเพี้ยนไปจากความเป็นจริงอย่างมหาศาลเลย สัญญาณเสียงก็จะเพี้ยน ค่าที่อ่านจากเซ็นเซอร์ก็จะผิด
โห แค่นึกภาพตามก็น่าปวดหัวแล้วค่ะ แล้วในทางปฏิบัติวิศวกรเขาจัดการกับท่อน้ำทิ้ง กับทะเลสาบนิ่งสงบที่อยู่บนแผ่นวงจรเดียวกันนี้ยังไงคะ
คือเขาต้องแยกเส้นทางเดินของมันออกจากกันโดยเด็ดขาดเลยครับ แต่สุดท้ายแล้ว ground ทั้งสองระบบมันก็ต้องเชื่อมต่อเข้ากับจุดเดียวกันในแหล่งจ่ายไฟอยู่ดี
แล้วจะเชื่อมกันยังไงไม่ให้กระแสจากฝั่ง power ground ไหลย้อนเข้ามาได้ล่ะคะ
นี่คือที่มาของเทคนิคสุดคลาสสิกที่เรียกว่า Star Point หรือ Star Ground ครับ แนวคิดคือแทนที่จะลากสาย ground ต่อกันไปเรื่อยๆ เป็นทอดๆ เขาจะลากเส้นทางของ Power Ground และ Signal Ground แยกกันเป็นอิสระ แล้วบังคับให้ทั้งสองเส้นทางวิ่งมาเจอกันที่จุดเดียวเท่านั้น ซึ่งก็คือขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟหลัก
เดี๋ยวนะคะ พอฟังแบบนี้แล้วนึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนกับว่าบนแผ่นวงจรเล็ก ๆ แผ่นเดียวเนี่ย มันมีสงครามระหว่าง ground สองฝั่งที่จ้องจะรบกวนกันอยู่ตลอดเวลา แล้วหน้าที่ของคนออกแบบก็คือการเป็นผู้รักษาสันติภาพ สร้างเขตปลอดทหารหรือ DMZ ขึ้นมาจุดหนึ่ง แล้วบอกว่าผู้คุณเจอกันได้แค่ตรงนี้นะ ห้ามข้ามแดน แบบนั้นเลยหรือเปล่าคะ
ใช่เลย คุณสรุปได้สุดยอดมากครับ มันคือเขตปลอดทหารจริง ๆ การทำ Star Point คือการสร้างจุดนัดพบที่คุ้มครองได้เพียงจุดเดียว เพื่อไม่ให้กองทัพกระแสจากฝั่ง Power Ground มีโอกาสยกพลเข้าไปบุกรุกดินแดนอันสงบสุขของ Signal Ground ได้เลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ เป็นแนวคิดที่ฉลาดมาก ๆ เลย โอเค พอเราเข้าใจเรื่องการแยกส่วนแล้ว มันก็นำไปสู่แนวคิดที่มันดูจะสุดโต่งขึ้นไปอีกนะคะ ในข้อมูลที่เห็นเนี่ยมีตัวหนึ่งที่ชื่อแปลกมาก virtual ground หรือ ground เสมือน เดี๋ยวนะคะ ground ที่เสมือนว่าเป็น ground แต่ไม่ได้ต่อกับ ground จริง ๆ เนี่ยนะ มันคืออะไรกันแน่คะ
ตัวนี้เป็นคอนเซปต์ที่ทำเอาหลายคนงงจริง ๆ ครับ มันเหมือนเป็นกลอุบายทางฟิสิกส์มากกว่าจะเป็นการต่อสายไฟจริง ๆ Virtual Ground เป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นในวงจรที่ใช้อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Op Amp ครับ
แล้วกลอุบายที่ว่ามันคืออะไรคะ
คือ Op Amp เนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษคือ มันจะพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้แรงดันไฟฟ้าที่ขั้ว Input ทั้งสองข้างของมันเท่ากันเสมอ ทีนี้ถ้าเราเอาขั้ว Input ข้างหนึ่งไปต่อลง ground จริง ๆ ที่ 0 โวลต์ Op Amp ก็จะปรับการทำงานของมันเองโดยอัตโนมัติ เพื่อบังคับให้ Input อีกข้างหนึ่ง มีแรงดันเป็น 0 โวลต์ไว้ด้วย ทั้งๆที่ขานั้นไม่ได้ต่อกับ ground โดยตรงเลย
แล้วไม่ใช่
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันเป็นแค่จุดอ้างอิงทางคณิตศาสตร์ ไม่ใช่จุดอ้างอิงทางไฟฟ้าจริง ๆ ดังนั้นคำเตือนที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับ virtual ground ก็คือ มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นทางไหลกลับของกระแส และที่สำคัญคือ ห้ามเอามันไปใช้แทน ground จริง ๆ ในระบบเด็ดขาดเลยครับ
เป็นแนวคิดที่ฉลาดมากเลยค่ะ การพูดถึงเรื่อง ground ที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับ ground หลักเนี่ยทำให้นึกถึงอีกตัวหนึ่งเลย floating ground หรือ ground ลอย ตัวนี้ก็คือการจงใจไม่เชื่อมต่อกับ ground หลักเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้า virtual ground เป็นกลอุบายทางคณิตศาสตร์ floating ground นี่คือเทคนิคทางวิศวกรรมที่จงใจทำขึ้นมาเลย แนวคิดของมันก็ตามชื่อครับ คือเราปล่อยให้ระบบ ground ของอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆ ลอย เป็นอิสระ ไม่เชื่อมต่อกับ earth ground
แล้วทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรคะ การไม่เชื่อมกับ ground หลักมันฟังดูน่ากลัวนะ
มันมีเหตุผลที่ดีมาก ๆ อยู่ครับ โดยเฉพาะเหตุผลข้อแรกที่คนทำเพลง หรือคนเล่นเครื่องเสียงน่าจะเกลียดกันมาก นั่นคือปัญหา ground loop ครับ
อ๋อ ไอเสียงฮัมฮัมมุดมุดหรือจี่ที่น่ารำคาญในลำโพงนั่นเอง
เสียงนั้นเลยครับ ปัญหานั้นเกิดจากการที่เรามีอุปกรณ์หลายชิ้น เสียบปลั๊กคนละที่กัน แล้ว ground ของปลั๊ก2จุดนั้น ดันมีแรงดันไม่เท่ากันเป๊ะๆ พอมันต่างกันนิดเดียวก็เกิดกระแสไหลวนในสายสัญญาณ กลายเป็นเสียงฮัมที่น่ารำคาญ
แล้วจะแก้ยังไงคะ
วิธีแก้ที่เด็ดขาดที่สุดวิธีหนึ่งก็คือ การใช้อุปกรณ์บางอย่าง เช่นหม้อแปลงแยก เพื่อทำให้ ground ของอุปกรณ์ฝั่งหนึ่ง ลอยออกจากอีกฝั่งโดยสมบูรณ์ เป็นการตัดวงจรของ ground loop ทิ้งไปเลยครับ
เหมือนยกสะพานทิ้ง ไม่ให้กระแสมันวิ่งวนได้อีก แล้วนอกจากเรื่องเสียงรบกวนล่ะคะ
อีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ คือความปลอดภัยครับ โดยเฉพาะในอุปกรณ์ทางการแพทย์
อุปกรณ์การแพทย์
ใช่ครับ ลองคิดดูว่าถ้าเครื่องมือแพทย์เกิดไฟรั่วขึ้นมา แล้วตัวผู้ป่วยนอนอยู่บนเตียงที่เป็นโลหะ ถ้า ground ของเครื่องมือเชื่อมอยู่กับระบบไฟฟ้าของอาคาร กระแสที่รั่วอาจจะเลือกไหลผ่านร่างกายผู้ป่วยลงสู่ ground ซึ่งอันตรายถึงชีวิต การออกแบบให้เป็นแบบ floating ground คือการแยกมันออกจากระบบของอาคารโดยสิ้นเชิง เพื่อลดความเสี่ยงนี้ให้เป็นศูนย์ครับ
แต่การที่มันลอยอยู่นี่ มันก็น่าจะมีข้อเสียหรือความเสี่ยงอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
มีแน่นอนครับ floating ground จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมันถูกจงใจออกแบบมาให้ลอยเท่านั้น แต่ถ้ามันลอยโดยอุบัติเหตุ เช่น สายดินขาดใน อันเนี้ยคือหายนะเลยครับ
หายนะเลยเหรอคะ
ครับ เพราะตัวถังของอุปกรณ์อาจจะมีไฟรั่วสะสมอยู่โดยที่เราไม่รู้ พอเราไปจับก็เท่ากับเรากลายเป็นทางให้ไฟวิ่งลงดินแทน ก็คือโดนไฟดูดเต็มๆ ดังนั้นมันเป็นเทคนิคที่ทรงพลัง แต่ก็ต้องใช้อย่างเข้าใจและระมัดระวังมากๆ
จากแนวคิดที่ค่อนข้างจะเป็นนามธรรม เรากลับมาสู่สิ่งที่จับต้องได้และคุ้นเคยกันที่สุดดีกว่า ground ประเภทสุดท้ายที่ทุกคนรู้จักกันดี Earth Ground หรือที่เรียกกันติดปากว่าสายดินนั่นเอง
ใช่ครับ นี่คือ ground ที่เป็นรูปธรรมที่สุดแล้ว คือการเอาสายไฟไปเชื่อมกับโลกที่เราอาศัยอยู่จริง ๆ ผ่านแท่งทองแดงที่ตอกลงไปในดิน
ซึ่งหน้าที่หลักของมันก็คือเรื่องความปลอดภัยล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ หน้าที่ของ Earth Ground คือการเป็นทางออกฉุกเฉิน หรือเส้นทางหนีไฟสำหรับกระแสไฟฟ้าอันตราย
อย่างพวกไฟรั่วไฟลัดวงจร
ใช่ครับ หรือแม้แต่พลังงานมหาศาลจากฟ้าผ่า มันคือเส้นทางที่มีความต้านทานต่ำมาก ๆ ที่เปิดรอเอาไว้เพื่อให้กระแสอันตรายเหล่านี้ วิ่งหนีลงไปในโลก แทนที่จะวิ่งผ่านตัวเรา
นึกภาพตามเครื่องซักผ้าที่บ้านเลยค่ะ ถ้าเกิดไฟรั่วขึ้นมาที่ตัวถังโลหะของมัน กระแสไฟมันจะมีทางเลือกระหว่างการวิ่งผ่านตัวเราที่ไปจับ กับการวิ่งผ่านสายดินที่ต่อรอไว้
และด้วยกฎของฟิสิกส์ กระแสไฟฟ้าจะเลือกเดินทางที่ง่ายที่สุดเสมอครับ ซึ่งก็คือการวิ่งผ่านสายดินลงไปยังพื้นโลกอย่างรวดเร็ว การไหลของกระแสปริมาณมากนี้ ก็จะไปกระตุ้นให้เบรกเกอร์ตัดไฟทันที เป็นการป้องกันสองชั้นที่ช่วยชีวิตคนมันนับไม่ถ้วนแล้ว
แล้วนอกจากการเป็นบอดี้การ์ดคอยคุ้มกันภัยแล้ว Earth Ground ยังมีบทบาทอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ที่น่าสนใจคือมันวนกลับไปเชื่อมโยงกับเรื่อง Signal Ground ที่เราคุยกันตอนแรกได้ด้วย ในระบบเครื่องเสียงระดับ High End หรือในห้องแลบเขาจะใช้ Earth Ground เป็นจุดอ้างอิงที่นิ่งที่สุดในทางทฤษฎี เพราะไม่มีอะไรจะใหญ่ และมีเสถียรภาพทางไฟฟ้ามากไปกว่าโลกทั้งใบอีกแล้ว เขาใช้มันเป็นที่ทิ้งสัญญาณรบกวนต่างๆ เพื่อให้ได้สัญญาณที่สะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้
โห โหเชื่อเลยค่ะว่าเรื่อง ground ที่ดูผิวเผินจะลึกซึ้งขนาดนี้ จากการคุยกันวันนี้ทำให้เห็นเลยว่าคำว่า ground คำเดียวมันมีความหมายต่างกันลิบลับเลย มันเป็นได้ทั้งทางหลวงที่วุ่นวายสำหรับกระแสไฟสูง เป็นทะเลสาบที่นิ่งสงบสำหรับสัญญาณที่ละเอียดอ่อน เป็นกลอุบายทางคณิตศาสตร์ในวงจร และสุดท้ายก็เป็นบอดี้การ์ดที่คอยปกป้องเราจากอันตราย
เป็นการสรุปที่เห็นภาพรวมได้ดีมากครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่า สิ่งที่ดูเหมือนเป็นพื้นฐานที่สุด บางครั้งก็คือสิ่งที่ต้องการความเข้าใจและการจัดการที่ซับซ้อนที่สุด
ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามสุดท้ายทิ้งท้ายไว้คิดกันเล่น ๆ เลยค่ะ
น่าสนใจครับว่ามาเลยครับ
ในเมื่อเราเข้าใจแล้วว่า ground แต่ละชนิดมีหน้าที่ของตัวเอง และวิศวกรต้องพยายามอย่างยิ่งที่จะแยกมันออกจากกัน เลยสงสัยว่าในอุปกรณ์ชิ้นเดียวที่ซับซ้อนสุดๆ อย่างโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ข้างในนั้นมันมีทั้งวงจรภาคจ่ายไฟ มีวงจรรับส่งสัญญาณความถี่สูง มีวงจรเสียงหน้าจอสัมผัสเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่ไวต่อสัญญาณรบกวนมาก
คือมี ground ทุกแบบที่เราคุยกันมายำอยู่ในนั้นหมดเลย
ใช่ค่ะ
คำถามก็คือ วิศวกรต้องออกแบบและจัดวางกราวกี่ประเภท ไว้บนแผ่นวงจรเล็กๆ นั้น แล้วเขาต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ขนาดไหน ในการขีดเส้นทางของท่อน้ำทิ้ง กับทะเลสาบนิ่งสงบเหล่านี้ ไม่ให้มันมาปนกัน เพื่อให้อุปกรณ์ทั้งชิ้นทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบและปลอดภัยในมือเราครับ
เคยสงสัยกันไหมคะว่า เวลาเราดูวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยทำไมสัญลักษณ์ที่เรียกว่ากราวเนี่ยมันถึงมีหน้าตาแตกต่างกันเต็มไปหมดเลย ทั้งๆที่ชื่อก็คือกราวเหมือนกัน วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันครับ นี่เลยฮะ ลองดูสัญลักษณ์พวกนี้สิครับ มีทั้งแบบที่เห็นกันบ่อยๆ แล้วก็แบบที่เอ๊ะ อันนี้หน้าตาแปลกๆแฮะ คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ทั้งหมดเนี้ยมันเหมือนกันหรือเปล่า แล้วเราใช้แทนกันได้จริง ๆ หรอ คำตอบแบบฟันธงเลยนะครับ คือไม่ครับ แล้วจะบอกว่าการเข้าใจความแตกต่างของมันเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะไม่ใช่แค่เรื่องของคนออกแบบวงจรเท่านั้น แต่มันส่งผลไปถึงทุกอย่างเลย ตั้งแต่เสียงฮัมแปลกๆ ในเครื่องเสียงของเรา ไปจนถึงเรื่องความปลอดภัยในชีวิตเลยทีเดียว เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ เรามาลองนึกภาพตามกันแบบนี้ดีกว่า สมมุติว่าวงจรไฟฟ้าของเราเนี่ยมันคือเมืองทั้งเมืองเลย ส่วนกราวก็คือระบบระบายน้ำของเมืองนั้นนั่นเองฮะ เป็นทางให้กระแสไฟฟ้ามันไหลกลับไปที่เดิม ซึ่งไอเดียนี้แหละครับที่จะเป็นแกนหลักในการอธิบายกันวันนี้ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลย ซึ่งเป็นเหมือนคู่ปรับตลอดกาลในโลกของกราวรากเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือกราวภาคกำลังกับกราวภาคสัญญาณ กลับไปที่เมืองของเราเมื่อกี้นะครับ ลองนึกภาพว่าในเมืองเนี้ยมันมีแหล่งน้ำอยู่สองแบบที่ต่างกันสุดขั้วเลย อย่างแรกเลยกราวภาคกำลัง หรือ power ground เนี่ยมันก็คือท่อน้ำทิ้งหลักของเมืองเลยฮะ ที่ต้องรองรับน้ำเสียปริมาณมหาศาล กระแสนี่ไหลโครมๆเลย แล้วก็เต็มไปด้วยขยะ หรือที่เราเรียกว่า noise ทางไฟฟ้าปนอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งกราวภาคสัญญาณ หรือ signal ground เนี่ยต้องเป็นเหมือนทะเลสาบที่นิ่งสนิท เพื่อใช้เป็นจุดอ้างอิงที่เป๊ะมากๆ ให้กับสัญญาณที่มันอ่อนไหวสุดๆ อย่างสัญญาณจากไมโครโฟน ลองคิดดูสิครับว่าถ้าน้ำในทะเลสาบนี้มันกระเพื่อมแม้แต่นิดเดียว สัญญาณเพี้ยนทันทีเลยนะ เห็นปัญหาแล้วใช่ไหมครับ นี่แหละครับ โจทย์ใหญ่ของวิศวกรเลย ว่าเราจะทำยังไงดีล่ะ ที่จะไม่ให้น้ำสกปรกจากท่อน้ำทิ้งที่ไหลเชี่ยวกรากเนี่ย มันทะลักเข้าไปปนเปื้อนในทะเลสาบอันใสสะอาดของเราได้ และนี่คือคำตอบที่ต้องบอกว่าฉลาดมากครับ เขาเรียกวิธีนี้ว่า Star Point Grounding หลักการมันง่ายนิดเดียวเลยฮะ ก็คือแยกทางเดินของท่อน้ำทิ้งกับทะเลสาบออกจากกันไปเลยคนละเส้นทาง แล้วค่อยให้มันมาเจอกันที่จุดเดียวเป๊ะๆเท่านั้น ไอ้จุดนี้แหละครับที่เราเรียกว่า Star Point ซึ่งมันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นทางบังคับให้น้ำเสียจากภาคกำลังเนี่ยไหลกลับไปที่ต้นทางของมันอย่างเดียวเลย ไม่มีย้อนกลับไปกวนทะเลสาบของเราแน่นอน เอาล่ะ นอกจากระบบน้ำหลักๆ ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ในเมืองของเรามันก็ยังมีระบบจัดการน้ำแบบพิเศษพิเศษอีกนะคะ คราวนี้เรามาดูกราวประเภทที่มันจะ advance ขึ้นมาอีกนิดนึง นั่นก็คือกราวเสมือนกับกราวลอย มาที่ตัวแรกก่อน virtual ground หรือกราวเสมือน ก็ตามชื่อมันเป๊ะๆเลยครับ คือมันไม่ใช่กราวจริงๆอะแต่มันเป็นจุดที่เราสร้างหรือสมมุติขึ้นมาในวงจร โดยเฉพาะในพวกวงจร op amp เพื่อใช้เป็นจุดอ้างอิงเฉยๆ อารมณ์เหมือนเราสร้างเขื่อนเล็กๆ ขึ้นมา เพื่อคุมระดับน้ำให้มันนิ่งๆ อยู่แค่ตรงนั้น แต่มันไม่ได้เชื่อมกับระบบระบายน้ำหลักของเมืองเลยนะ เพราะฉะนั้นกฎเหล็กของการใช้งานมันเลยมีอยู่ว่า 1. ใช้เป็นจุดอ้างอิงภายในวงจรเท่านั้น 2. ห้ามเด็ดขาด ห้ามเอาไปต่อกับกราวจริง ๆ และข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ อย่าไปคาดหวังว่ามันจะรับกระแสอะไรได้เยอะแยะนะครับ มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการนั้น ก็เหมือนเขื่อนจำลองสวยๆ ที่ไม่ได้มีไว้ระบายน้ำนั่นแหละครับ โอเค ต่อกันที่อีกตัวหนึ่ง ground ลอย หรือ floating ground ครับ คราวนี้ให้ลองเปลี่ยนภาพจากเมืองมาเป็นเรือสำราญกลางทะเลดูฮะ บนเรือเนี่ยมันก็มีระบบประปาของมันเองใช่ไหมครับ ซึ่งมันเป็นระบบที่ครบวงจร และที่สำคัญคือมันแยกขาดจากระบบของเมืองบนฝั่งโดยสิ้นเชิงเลย กราวลอยก็คือคอนเซปต์นั้นเลยครับ มันคือระบบกราวที่ไม่ได้ต่อลงดินจริง ๆ ข้อดีสุดๆของมันเลยก็คือ มันช่วยตัดปัญหาที่เรียกว่า ground loop ได้ ซึ่งไอ้เจ้า ground loop เนี่ยแหละ ที่เป็นตัวการให้เกิดเสียงฮัมจีจีในเครื่องเสียง เราเลยจะเจอมันบ่อยๆ ในอุปกรณ์ที่ต้องการความปลอดภัยสูงๆ หรือคุณภาพสัญญาณดีเยี่ยม อย่างพวกอุปกรณ์การแพทย์หรือหม้อแปลงแบบแยกส่วน แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับ คือถ้าวงจรมันเกิดลอยขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเนี่ย อันนี้อาจจะอันตรายและทำให้ทุกอย่างรวนไปหมดเลยก็ได้ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงพี่ใหญ่ตัวจริง เป็นบอสใหญ่ของระบบกราวทั้งหมด เป็นรากฐานความปลอดภัยทุกสิ่งอย่าง นั่นก็คือกราวดิน หรือ Earth Ground นั่นเองครับ ถ้ากราวอื่น ๆ ที่เราคุยกันมา คือระบบน้ำในเมือง กราวดินก็คือ มหาสมุทรเลยครับ ใช่แล้วครับ มันคือการเชื่อมต่อวงจรไฟฟ้าของเรา เข้ากับโลกทั้งใบเลย ผ่านแท่งโลหะที่ปักลงไปในดิน มันคือจุดรองรับสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่จนเราจินตนาการไม่ถูกเลยละครับ แล้วหน้าที่ของมันล่ะ โอ้โหสำคัญแบบสุดๆ เลยครับ ข้อแรกเลยซึ่งสำคัญที่สุด คือเรื่องความปลอดภัยล้วนๆ ถ้าเกิดไฟรั่วขึ้นมาเมื่อไหร่ กระแสไฟฟ้ามหาศาลจะวิ่งผ่านสายดินนี้ ลงไปในโลก แทนที่จะวิ่งผ่านตัวเรา พูดได้ง่ายคือมันช่วยชีวิตเราได้เลยนะคะ นอกจากนั้นมันยังช่วยปกป้องอุปกรณ์ของเราจากฟ้าผ่า หรือไฟกระชาก และยังเป็นจุดอ้างอิงที่เสถียรที่สุดสำหรับระบบไฟฟ้าใหญ่ ๆ อีกด้วย มาถึงตรงนี้ทุกคนคงเริ่มเห็นภาพชัดแล้วนะคะว่าคำว่ากราวเนี่ยมันไม่ใช่แค่ขีดขีดเส้นๆในวงจร แต่มันคือระบบทั้งระบบเลยที่มีความซับซ้อนและสำคัญมาก
เรามาสรุปภาพรวมกันอีกทีนะคะ กราวภาคกำลังก็คือท่อนนำทิ้งที่สกปรก กราวภาคสัญญาณ คือทะเลสาบที่ต้องนิ่งสงบ กราวเสมือนก็คือเขื่อนจำลองที่เราสร้างขึ้นมา กราวลอย คือระบบอิสระบนเรือสำราญ และสุดท้าย กราวดิน คือมหาสมุทรที่รองรับทุกสิ่ง จะเห็นว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีหน้าที่และมีที่ทางของมันเอง ในระบบนิเวศของวงจรไฟฟ้าครับ
เพราะฉะนั้นการออกแบบระบบกราวที่ดีเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับการวางผังเมือง วางระบบสาธารณูปโภคที่ยอดเยี่ยมเลยครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่มันคือรากฐานที่ทำให้ทุกอย่างทำงานได้อย่างราบรื่น ปลอดภัย และเงียบกริบ ไม่มีสัญญาณรบกวนเลย
และนั่นก็คือทั้งหมดในครั้งนี้ครับ หวังว่าคราวหน้า เวลาที่ได้เห็นแผนผังวงจรไฟฟ้า จะไม่ได้มองสัญลักษณ์กราวเป็นแค่สัญลักษณ์ธรรมดาธรรมดาอีกต่อไป แต่จะมองทะลุเข้าไปเห็นระบบทั้งหมดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง และที่สำคัญที่สุดคือ จะเริ่มตั้งคำถามในใจได้ว่า เอ๊ะ แล้วระบบที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย มันถูกออกแบบมาถูกต้องแล้วจริง ๆ หรือเปล่า